สวัสดีค่ะ ทุกคน เพิ่งจะ6 โมงเช้า เก็บมะละกอมาลูกหนึ่ง ไม่รู้จะทำอะไรกินดี มาช่วยกันคิด จะทำอะไรกินดีนะ แกงส้ม ใส่กุ้ง หรือจะตำส้มตำดี ช่วยกันคิดหน่อย คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปเนาะ จะทำอะไรกินดี อย่าลืมนะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ช่วยกันคิด ทำอะไรกินดี ว้าย อุยตาย โดนหลอกกันแล้วใช่ไหมล่ะ เห็นไหม ลูกแค่นี้เอง คติเตือนใจนะจ๊ะทุกคน อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น อย่าเชื่อในสิ่งที่ทุกคนบอก ไม่จริงเสมอไป เห็นไหมคะ โดนหลอกแล้ว จำไว้นะคะ อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นเสมอไป แล้วก็ไม่ใช่อย่างที่คิดเสมอไป รีบลบเลยนะ ใครคอมเมนต์อะไรไว้อะ จะไปทำอะไรได้ล่ะคะ ลูกแค่นี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากคติเตือนใจไว้เท่านี้นะคะ รักๆนะคะทุกคน ขอบคุณที่มาชมคลิปค่ะ